จิตเตสังกิลิเถทุกขติปฏิกังขาแปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกขติมีอันเป็นต้องหวังได้แน่นอน เมื่อใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว คงไม่แคล้วความทุกข์สิ้นสุขขี ทุกขติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่ทุกข์แท้เป็นแน่นอน ถึงอยู่ในโลกนี้ก็มีผล ระทมทนทุกข์ให้หรือไถ่ถอน จะร้อนอกร้อนใจดั่งไฟฟอน ครั้นมวยมอนทุกมีทวีคูณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องแปลกๆจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องร่างทรงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องแปลกเชียว เรื่องนี้คุณดิเรกทำงานอยู่ไฟฟ้านครหลวงเล่าให้อาจารย์ยอดฟัง บอกว่าเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อประพลทำงานอยู่ที่เดียวกันนะไฟฟ้านครหลวงเหมือนกัน ทีนี้เรื่องของเรื่องเพราะว่าไปแต่งงานกับผู้หญิงทางเหนือผู้หญิงคนนั้นชื่ออุมาวดี งานมงคลสมรสทางพื้นบ้านภาคเหนือ ตอนนั้น คุณดิเรกก็บอกว่าเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเพราะว่า เพิ่งจะมีโอกาสไปงานแต่งงานไปดูประเพณีทางเหนือ ตอนนั้นคุณประพล แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ในการไฟฟ้านครหลวงวัดเลียบ ก็ช่วยกัน ทุ่มเทกำลังทรัพย์เพื่อรังสรรค์บรรยากาศให้คลึกครื้นสนุกสนานเต็มที่ ประกอบกับพื้นฐานครอบครัวของเจ้าสาวคือคุณอุมาวดีก็อยู่ในชั้นปานกลาง บิดาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านมีผู้คนนับหน้าถือตากันพอสมควร งานก็ดำเนินไปตั้งแต่เช้าจรดเย็นด้วยความคลึกครื้นเหล้ายาสาโทไหลมาเทมายังกับน้ำพังทำนบเนี่ย รวมทั้งชีวิตของหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ล้มตายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นนั่นแหละ ญาติพี่น้องฝ่ายเจ้าสาวต่างก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทุกคนก็ชื่นมื่นกันใครใครดื่มดื่มใครใครกินกิน ไม่มีการอึดอัดขัดข้องแต่ประการใดทั้งสิ้น พอตกเย็นก็เหลือแต่ผู้เฒ่าครองสติได้ไม่กี่คนนะนอกนั้นก็ล้วนแต่กลิ้งเกลือกกระเสือกกระสนกัน สลบสลายกันอยู่ข้างบ้านก็เยอะ บางคนเมาแล้วโวยวายตีอกชกตัวรำพันบ้าบ้าบออะไรไม่รู้ ทีนี้ในท่ามกลางความเป็นไปตามประเพณีพื้นบ้านไทยแบบเนี้ย คุณดิเรกซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็พยายามบังคับตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เมาให้เสียรูปมวย จนกระทั่งตก กลางคืนปรากฏว่ามีบุคคลคณะหนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นคณะผู้ประทับทรงจากปากน้ำโพนครสวรรค์ หัวหน้าคณะเป็นผู้หญิงวัยประมาณ40เศษ ท่าทางจัดจ้านเหมือนกับผู้มีอำนาจเนี่ยกระเดียดไปทางนักเลงนักเลงหน้าตาหยาบกร้านแต่ว่าคมเข้มไว้ผมดอกกระทุ่ม สูบบุหรี่จัดมวนต่อมวนจนปากเขียวเอือ นุ่งกางเกงสวมเสื้อชุดพรางของทหาร ตั้งท่าวางอำนาจพาลูกน้อง 7-8 คนเข้ามาในงาน ตัวหัวหน้าขึ้นไปยืนอยู่กลางห้องที่เขาประกอบพิธีกันแต่งงานกันเมื่อกลางวันน่ะ มือซ้ายก็เหนี่ยวคือที่ขวางระหว่างเกยกับนอกชานน่ะนะ มือขวาก็กำหมัดชูขึ้นเหนือไหล่ยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นชั่วโมงชั่วโมง ในขณะที่ลูกน้องทั้งผู้หญิงผู้ชายออกเดินอธิบายให้เจ้าภาพและใครต่อใครในงานทราบว่าท่านเป็นองค์ประทับทรงของเจ้าแม่อุมาเทวีในภาคของเจ้าแม่กาลีเดินทางมาเพื่อขอรับสักการะจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานนี้ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากราบกรานถวายตัวเพื่ออยู่ภายใต้เดชานุภาพแต่โดยดีอย่าถือดีขัดขืนเป็นอันขาดมิฉะนั้นเจ้าแม่กาลีจะสำแดงเดชจนบังเกิดภัยพิบัติต่อชีวิตสมรสได้ ว่าอย่างนั้น ทีนี้บรรดาพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในงานทั้งผู้หญิงผู้ชายมองหน้ามองตากันอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ปรึกษากันว่าสมควรจะยินยอมพร้อมใจปฏิบัติ ตามคำเชิญชวนของคณะผู้ประทับทรงเพื่อจะหลีกเลี่ยงความยุ่งยากซึ่งไม่แน่ว่ามันจะอาจจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนั้นหัวหน้าคณะในฐานะผู้ประทับทรงของเจ้าแม่อุมาเทวีกำลังยืนแยกเขี้ยวยิงฟันขาวจนหมดปากดวงตาขวางขุ่นคลั่งแต่ไม่พูดไม่จาอะไรแม้แต่คำเดียว ขณะที่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเขาวิ่งกันวุ่นนะเพื่อจะจัดของสังเวยให้เจ้าแม่ ตามคำเรียกร้องของคณะศิษย์เนี่ย คุณประพลเจ้าบ่าวก็ปรึกษาหารือกับญาติผู้ใหญ่แล้วก็พรรคพวกจากที่ไปจากการไฟฟ้ากรุงเทพเนี่ยว่าจะเอายังไงดีกับแขกพิเศษคณะนี้ ในที่สุดก็เห็นพ้องต้องกันว่าให้ลอยเรือตามน้ำนะน่าจะสนุกกว่า คุณดิเรกที่เล่าเรื่องนี้เองก็พยักพเยิดให้เพื่อนรักเล่นบทลอยตามน้ำไปเหอะ ก็ตกลงเมื่อเครื่องเซ่นสังเวยทั้งข้าวหวานถูกลำเลียงมาถวายเจ้าแม่ผู้ประทับทรงเพียบพร้อมบริบูรณ์ตามคำเรียกร้องแล้ว คุณอุมาวดีเจ้าสาวกับคุณประพลเจ้าบ่าวก็มาหมอบอยู่แทบเท้าของเจ้าแม่ ซึ่งเวลานั้นค่อยๆทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิเพชรหลับตาพริ้มอยู่ด้วยความเหนื่อยอ่อนเนื่องจากต้องยืนเหนี่ยวขื่อในท่าเจ้าแม่กาลีมาตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง นับว่าอดทนต่อความทรมานมาไม่น้อยเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวหนึ่งเจ้าแม่ก็ลืมตาขึ้นเสยะยิ้มกวาดสายตาไปรอบๆแล้วก็ลงมือกินอาหารอย่างตะกรุมตะกราม โดยไม่ยอมหยุดพักพูดอะไรแม้แต่คำเดียว เจ้าแม่ก็เสวยอยู่นานท่ามกลางการรอคอยของบริวารอย่างใจจดใจจ่อ เสร็จแล้ว เจ้าแม่ก็ เสยะยิ้ม ดูดบุหรี่เช็ดมือกับพระขาวม้าของลูกศิษย์คนหนึ่งที่ยื่นมาให้ ทำท่าจะอ้าปากหาวเรือแต่ว่านึกได้หรือไงไม่รู้สะกดข่มไว้ค่อยๆเอนหลังลงนอนหงายเก๋งอยู่ตรงนั้นเองเพราะยังไงเสียคงทนต่ออาการเมื่อยขบต่อไปไม่ไหว ทีนี้ก็เป็นคราวของบริวารมั่งเลย เมื่อผ่านมือเจ้าแม่ไปแล้วนี่ ต่างก็กุลีกุจอมายกเอาเครื่องสังเวยไปกินกันอย่างสำราญบานใจ ท่ามกลางการจับตามองของเจ้าภาพและบรรดาแขกเรือที่มาในงาน ซึ่งต่างก็พากันวิตกว่าเรื่องราวของเจ้าแม่จะจบลงเมื่อไหร่แล้วจบยังไงกันวะนี่ หลังจากที่อิ่มหมีพีมันแล้วคณะบริวารเจ้าแม่ก็ช่วยกันตั้งวงปี่พาทย์ขึ้นมา บนไอ้ที่เขาประกอบพิธีกันเก่านั่นแหละมีระนาดมีฆ้องวงปี่มีอะไรต่ออะไรไม่รู้เตรียมมาด้วย จากนั้นก็ลงมือบรรเลงกันโดยไม่รีรอชักช้า ผ่านไปสักครู่จากเพลงโหมโรง เจ้าแม่ซึ่งนอนหงายกลครอกๆอยู่ค่อยๆลุกขึ้นมา ยกมือเสยผมโปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานบุคลิกเปลี่ยนแปลงจากเจ้าแม่กาลีเป็นคนละคนเสียงบริวารคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นบอกว่า เจ้าแม่องค์อุมาเทวีเสด็จแล้ว ขาดคำปี่พาทย์ราตโพนก็โหมประโคมมาด้วยเพลงคึกคักเร้าอารมณ์ เจ้าแม่ก็ค่อยๆลุกขึ้นด้วยท่าทีอ่อนช้อย จากนั้นก็ปลดกระดุมถอดเสื้อชุดทหารที่ตัวเองใส่อยู่ออกเหลือแต่เสื้อชั้นในคลุมทับด้วยสบายเฉียงสีเขียวสดละลานตา เจ้าแม่ก็โปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานก่อนจะรูดซิปปลดกางเกงทหารออกเหลือผ้านุ่งไหมสีบานเย็น เอ๊ะซ่อนไว้ยังไงไม่รู้ข้างในอ่ะเนี่ย แปลกซ่อนได้พอถอดกางเกงทหารออกก็ปรากฏว่า นุ่งผ้าไหมสีบานเย็นได้เจ้าแม่คว้างกางเกงทหารข้ามหัวเจ้าบ่าวซึ่งนั่งพับเพียบอยู่ เจ้าบ่าวนะใบหน้ายุ่งยากเหลือเกิน จากนั้นเจ้าแม่ก็ค่อยๆเยื้องกลายร่ายรำไปรอบๆตามจังหวะดนตรี รำไปเรื่อยๆอย่างอ่อนช้อยสวยงามในตาเจ้าแม่ก็หยาดเยิ้มปานจะหยด ปากที่เขียวอือด้วยแรงบุหรี่นะก็เผยอยิ้มเห็นฟันขาวสะอาดอยู่ตลอดเวลา รำไปได้สักครู่เจ้าแม่ก็หยุด ก้มลงฉุดมือเจ้าสาวคือคุณอุมาในลุกขึ้นรำตามเธอ ตอนแรกคุณอุมาวดีก็ท่าทีสะเทินขวยเขินน่ะ ไม่เคยรำอะไรยกไม้ยกมือขัดขวางลำบาก แต่มีเสียงสำทับจากบริวารเจ้าแม่มาบอก ต้องรำตามเจ้าแม่นะนี่เป็นการถวายตัวยากขัดขืน คุณอุมาวดีเจ้าสาวของคุณประพล อายุยังน้อยหน้าตาก็ประหม่าลังเลสับสนยังไงไม่รู้ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ในที่สุดเธอก็จำต้องยกมือขึ้นในท่วงท่าของการรำถวายตัวต่อเจ้าแม่อุมาเทวีแต่กว่าจะย่างก้าวออกไปได้ก็รู้สึกว่าเธอทำได้ด้วยความลำบากลำบนเหลือเกิน ส่วนคุณประพลเนี่ยนั่งมองดูเจ้าสาวด้วยความรู้สึกยังไงไม่รู้ การรำถวายตัวของคุณอุมาวดีเจ้าสาวและเจ้าแม่ผู้ประทับทรงองค์อุมาดำเนินไปในขณะที่บรรยากาศภายในงานก็เคร่งเครียดขึ้นตามลำดับ เพราะว่าทางหนึ่งเป็นการทำลายบรรยากาศของงานที่สมควรจะเป็นเรื่องสนุกสนานในหมู่ญาติมิตรสหายมากกว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าพ่อเจ้าแม่จะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งเวลาผ่านไป ใบหน้าที่อิ่มเอิบของเจ้าสาวที่ทั้งขาวสวยอายุยังน้อยมันปราบไปด้วยเหงื่อมือไม้ก็อ่อนล้าลงทุกที คุณประพลเจ้าบ่าวนั้นไปต้องพูดถึงกระสับกระส่ายจนแทบจะนั่งไม่ติดแล้ว ในท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดและเสียงดนตรีปี่พาทย์ที่บรรเลงกันอย่างบ้านแทบจะถล่มทลายเอาเป็นเอาตายของพวกบริวารเจ้าแม่ ที่ตีให้มันเพิ่มความเข้มลงไปเหตุการณ์อันน่าระทึกใจก็ระเบิดขึ้นเป็นการยุติความเลวร้ายลงได้อย่างสิ้นเชิง คุณบุญส่งพ่อของเจ้าสาวโดดขึ้นบันไดมายืนจังก้าอยู่ชานเรือนด้วยใบหน้าทะมึงทึง มือถือปืนลูกซองแฝดกระบอกหนึ่งหันปากกระบอกปืนขึ้นแล้วกดเปรี้ยงขึ้นฟ้า สิ้นเสียงปืนก็สิ้นสรรพเสียงต่างๆภายในงาน หากมีเข็มสักเล่มตกบนพื้นก็คงจะได้ยิน มึงลงจากบ้านกูไปให้หมดนะไอ้พวกสันดาน คุณบุญส่งตวาดก้องด้วยภาษากลางที่ชัดเจน ท่านเป็นครูเก่าแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณบุญเท่งทองสวัสดิ์ เป็นนักพูดด้วยเป็นนักแสดงความเห็นทางการเมืองคนหนึ่งในท้องถิ่น แต่วันนี้ท่านสวมบทบาทนักเลงที่มีความจำเป็นในอันที่จะต้องรักษาเกียรติภูมิของท้องถิ่นท่านไว้ การปล่อยให้มีเจ้าแม่ประทับทรงจูงมือลูกหลานไปสู่พรหมโลกโดยวิถีทางไม่เข้าท่าเข้าทางอย่างเงี้ย ท่านยอมไม่ได้แน่ๆขาดเสียงคุณบุญส่งเจ้าแม่ประทับทรงก็ตัวสั่นงานงกค่อยๆย่องพาลูกน้องบริวารและเครื่องดนตรีลงจากบ้านคุณบุญส่งไปอย่างเงียบเชียบมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์จากนั้นเสียงครางครุกครากครุกครากรถกระบะเก่าๆคันนั้นก็ล็อกค่อยๆลับหายไปในความมืดที่แสนจะวังเวง คุณดิเรกบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ แล้วถามอาจารย์ยอดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจารย์ยอดบอกฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรหรอก ผี เป็นเรื่องของการทำมาหากินแบบแปลกๆแล้วพิสดารมาวุ่นวายอะไรกับชาวบ้านก็แบบนี้ทำลายสถาบัน คนทรงที่เขาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยก็บอกคุณดิเรกบอกว่า ในหลักเกณฑ์ของเทวดาเนี่ยมันมีข้อกำหนดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต้องเป็นผู้ที่รู้จักหิริโอตตัปปะคือ มีความละอาย อันนั้นเป็นธรรมะของเทวดาอันดับแรกเลย เทวดา องค์ไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่รู้จักความอายไม่รู้จักความควรไม่ควรแล้วก็ไม่ใช่หรอกครับผี 100% ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ นายประเดิมบอกว่าเวรกรรมมีจริงนะ บางคนไม่เชื่อผมเองที่แรกก็ขำ แต่ตอนหลังขำไม่ออกอะคนเฒ่าคนแก่เข้าวัดทำบุญกันทำไมเพื่อทำกรรมดีเกิดชาติหน้าจะได้รับแต่สิ่งดีๆ พระท่านว่าคนเกิดมาแล้วก็เป็นไปตามกรรม นายประเดิมเขาว่าอย่างนั้น วันหนึ่งก่อนที่นายประเดิมจะสำนึกว่ากรรมมีจริงตอนนั้นแกยังทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถ อายุยังไม่มากยังหนุ่มไม่มีครอบครัว เสร็จแล้วเพื่อนบวชก็ไปงานบวชเพื่อนที่จังหวัดนครพนม งานนี้สนุกมากเพราะว่ากำลังหนุ่มนะไม่มีอะไรจะต้องคิดต้องห่วงแล้วเจอสาวๆต่างถิ่นด้วยมันยิ่งสนุกใหญ่ ถ้าจะถามว่าเรื่องนี้มันกี่ปีมาแล้วก็ต้องบอกว่านานมากทีเดียวกว่า30ปี เพราะว่าตอนนั้นน่ะ คุณประเดิม อายุเพิ่งจะ20กว่า แต่วันนี้เวลานี้ผมงอกแล้วปาเข้าไป50กว่างอกเกือบหมดหัวแล้ว งานนี้แหละตอนที่ไปบวชเพื่อนที่วัดเนี่ย ก็ไปเจอกับหมอดูตาบอดคนหนึ่ง ตัวเล็กๆผิวคล้ำอายุราวๆ60ปีแกมางานบวชด้วย เพื่อนๆก็ให้แกช่วยดูดวงก็เลยเอาบ้างให้แกดูสนุกๆไปอย่างนั้นเอง ถามแกเกี่ยวกับเนื้อคู่แกก็บอกว่าเนื้อคู่อายุมากกว่า แต่ว่าจะต้องพลัดพรากจากกันนะ คุณประเดิมก็ตกใจเพื่อนๆก็หัวเราะ ล้อว่าแกจะต้องมีเมียแก่ว่างั้น แกก็พูดอีกทีบอกว่า คุณประเดิมนี่จะต้องชดใช้กรรมที่เคยทำเอาไว้ ก็ทำให้คุณประเดิมเนี่ยตกใจเป็นหนที่สองก็รีบถามไปว่ากรรมอะไรครับ ก็กรรมที่ทำเอาไว้อะแกตอบอย่างนั้น เอ๊กรรมอะไรทำกรรมเวรไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ยิงนกตกปลาเหรอลุง แกคิดว่าเป็นเรื่องนั้น เพราะว่าเมื่ออยู่บ้านที่ต่างจังหวัดสมัยเด็กชอบมากเลยเรื่องหาปลายิงนกยิงหนู แต่แกส่ายหน้าแกบอกไม่ใช่ แต่นั่นก็เป็นกรรมแต่กรรมที่ว่านี้มันเป็นกรรมที่ทำเอาไว้กับมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ ผมไม่เคยฆ่าใครหรอกนะลุง แกว่าฆ่าหรือไม่ฆ่าก็นึกดูเอาเองเพื่อนก็สงสัยกันใหญ่ว่า คุณประเดิมเนี่ยเคยไปฆ่าใครมานะ ก็ต้องบอกพวกเขาว่าคนอย่างผมจะฆ่าใครหมอดูมั่วแล้ว ลุงหมอดูได้ยินที่พูดแกก็ไม่พอใจก็พูดว่ากรรมนั้นจะทำให้สิ้นเนื้อประดาตัวไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เจอเพราะว่าทำเขาเอาไว้ ก็เลยโมโหหมอดูว่าใส่หน้าแกไม่ได้ทำนองว่าแกดูหมอมั่วๆเรียกแกอย่างเหยียดหยามว่าหมอเดา แต่เพื่อนคนหนึ่งได้พูดในสิ่งที่ทำให้คุณประเดิมนี่โมโหมาก นั่นก็คือเรื่องที่กระเทยคนหนึ่ง มาท้าสะเอวชี้หน้าด่าถึงอู่เมื่อ2 ปีก่อน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแกก็เลยเกลียดขี้หน้าเพื่อนคนนั้น ไอ้เรื่องกระเทยก็ไม่น่าเป็นเหตุให้เกิดกรรมเวร เสร็จแล้วคุณประเดิมกลับจากงานบวชด้วยความหมดสนุกก็ไม่น่าไปเจอหมอดูเพี้ยนๆคนนี้เขาเลยตาบอดแล้วยังมาสอดตาเห็นว่างั้น เพื่อนควักกระเป๋าให้ค่าดูหมอแกแต่ว่า คุณประเดิมไม่ให้อ่ะถือว่าทำให้แกหมดความสุขเลยว่างั้น คุณประเดิมทำงานที่อู่ซ่อมรถยนต์นั้นอีกปีเดียวก็ย้ายไปทำอีกอู่หนึ่งลูกพี่คนหนึ่งชวนไปได้เงินเดือนดีกว่าที่เดิม แล้วก็มีเพื่อนใหม่ด้วย ที่อู่เนี่ยก็ทำให้ คุณประเดิมรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกค้าเอารถมาซ่อมเธอสวยผิวขาวไว้ผมยาวชอบแต่งตัวแต่งหน้าทาปากสีเข้ม แต่เป็นสาวใหญ่ละพูดจาดีแต่ว่าวางตัวอยู่หน่อยๆเธอก็ให้ความสนิทสนม กับคุณประเดิมพอสมควรลูกพี่ก็ยุให้จีบนะ ลูกพี่บอกว่าดูไม่ผิดอะเธอจะต้องชอบ ชอบคุณประเดิมสังเกตจากท่าทีสายตามองแล้วจะต้องมีใจด้วย ก็เลยลองจีบจีบดูก็ปรากฏว่าเธอสนใจจริงๆ ต่อมาก็สนิทสนมกันถึงขั้นได้เสีย เธอก็ไม่ค่อยเล่าเกี่ยวกับตัวเอง คุณประเดิมก็เลยไม่รู้เธอไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ กับคุณประเดิมให้คนอื่นรู้ก็หลบๆซ่อนๆนะคุณประเดิมก็ไม่รู้ว่าบ้านเธออยู่ไหนอยู่กับใคร ส่วนลูกพี่ของคุณประเดิมก็บอกว่าเธอคงจะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็คุณประเดิมคงจะอยู่ในฐานะชู้ละ ประเดิมก็ตกใจถ้าสามีเธอรู้มีหวังโดนยิงกระบาลแน่ ด้วยความกลัวก็คิดเอาตัวรอดก็เลยห่างๆกับเธอ โดยเธอชวนไปข้างนอกก็จะบ่ายเบี่ยงเสียเป็นอย่างนี้หลายหนหลายครั้ง เธอสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร คุณประเดิมถึงทำอย่างนั้นเธอถามตรงๆแกก็บอกไปตรงๆเหมือนกัน เธอยอมรับว่าเคยมีสามีแต่ว่าเลิกกันแล้ว เธอเป็นม่ายไม่มีเรือพ่วง ทีนี้คุณประเดิมก็โล่งใจ ต่อมาเธออยากจะเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ จะให้คุณประเดิมช่วยคุณประเดิมทำงานมาหลายปี รู้เรื่องการทำงานทุกอย่างเรื่องซ่อมนะซ่อมเป็น รู้ดีซะด้วยอยู่อู่9 ปีอยู่อู่ใหม่อีก3 ปี เชื่อว่าสบายมาก ก็เลยปรากฏว่าคุณประเดิมไปทำอู่กับเธอ ถามเธอว่าในฐานะอะไร เธอก็ยิ้มก็บอกว่าก็ในฐานะสามียังไงล่ะ อู่นี้เปิดที่จังหวัดปทุมธานีทีแรกก็เปิดเล็กๆก่อนการลงทุนเป็นเรื่องของเธอทั้งหมด คุณประเดิมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยญาติๆของเธอพี่น้องของเธอ รู้ว่าคุณประเดิมอยู่ในฐานะอะไรแต่ว่าพวกนั้นก็ไม่ได้ให้เกียรติอะไรคุณประเดิมนักอะมองอย่างเหยียดหยามด้วย แต่ว่าคุณประเดิมไม่สนใจขอเพียงเธอยังมีใจกับตัวเอง กลางคืนก็นอนร่วมห้องกันก็ไม่หวั่นกลัวอะไรทั้งสิ้นนะ คุณประเดิมก็ถามเธอว่าเราจะมีลูกกันสักคนดีไหมเธอก็บอกว่าเอาไว้ก่อนขอตั้งตัวได้ก่อนเรื่องนั้นนะยังไม่สายหรอก ช่วงนี้แหละชีวิตกำลังสุขสบายหายห่วง พ่อแม่คุณประเดิมที่บ้านนอกก็รับรู้เรื่องนี้ แม้ว่าทั้งสองจะยังไม่ได้แต่งงานกันแต่โดยความจริงก็เป็นของกันและกันไปแล้วอยู่กินกัน5 ปีกิจการเจริญรุดหน้าไป เธอเก่งมากเรื่องบริหารเงินทอง ส่วนคุณประเดิมก็รับผิดชอบเรื่องช่างเรื่องซ่อม แต่แล้วคืนหนึ่งกลางดึกสงัดเกิดไฟไหม้อู่ คุณประเดิมไม่รู้มันเกิดได้ยังไงหนีเอาชีวิตรอดกับบุญโขแล้วแต่ก็ทำไปหมดเนื้อหมดตัว เธอก็โทษบอกว่าเพราะว่าคุณประเดิมนะทิ้งก้นบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทาง คุณประเดิมไม่ยอมรับเธอโกรธมากออกปากไล่ เธอเรียกคุณประเดิมไอ้ตัวซวย ทำให้แกโมโหใหญ่หัวฟัดหัวเหวี่ยงด่าเธอบ้างแล้วก็บอกว่าไม่อยู่ก็ได้เว้ยอีแก่ว่างั้น หลังจากวันนั้นชีวิตของแกก็ตกต่ำมากหวนกลับไปของานทำที่อู่เก่า ที่มีลูกพี่ทำงานอยู่ก็ได้งานแต่ว่าเงินเดือนเริ่มต้นใหม่ต่ำมาก อึดอัดใจเป็นที่สุดแต่ก็ต้องจำใจทำอู่นี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ทำงานที่อู่พลางก็คิดหาที่ใหม่ไปด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ วันหนึ่งเงินเดือนออกมาก็ไปหาซื้อของที่ตลาดเมืองนนท์ก็ไปโดนล้วงกระเป๋าหมดเลยเงินเดือนเจ็บใจมาก ต้องขอยืมเงินลูกพี่ใช้ตลอดเดือนเลยล่ะ อยู่ต่อมาก็ได้ออกมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งขับได้เดือนเดียวไปซื้อของจอดไว้ที่หน้าตลาดออกมาอีกทีหายไปแล้ว อีกไม่กี่เดือนต่อมาก็โดนจี้ชิงนาฬิกาข้อมือ พวกมันตีหัวสลบเลยทั้งที่ละแวกนั้นก็แกก็คุ้นนะอยู่มาหลายปี จุดเกิดเหตุก็ไม่ไกลจากอู่นัก แกก็คิดว่าเอ๊ะทำไมดวงมันซวยอย่างนี้ พยายามหางานที่ใหม่จะได้เงินเพิ่ม ก็พอดีได้งานที่อู่อีกแห่งหนึ่งก็ที่ปากเกร็ดก็เลยไปทำงานที่นั่น เกิดไปคอมเมนต์กับคนข้างอู่ เขาหาว่าคุณประเดิมไปมองเมียเขา ก็มองจริงๆอ่ะเพราะว่าเธอคนนั้นหน้าตาเหมือนแฟนแม่ม่ายของตัว คุณประเดิมมาขอโทษเขาแต่เขาไม่ยอมเขามีพวกมากด้วยเขาจะให้คุณประเดิมยกมือไหว้เมียเขาอ่ะมันเรื่องอะไรจะไปไหว้ ไม่ได้ไปล่วงเกินทำอะไรนี่แค่มองเฉยๆเท่านั้น พอคืนหนึ่งคุณประเดิมไปกินเหล้าที่ร้านแถวนั้นก็โดนมือดีเอาขวดเบียร์ตีหัวแตกเลือดอาบ มันขับมอเตอร์ไซค์มาข้างหลังกำลังเดินจะกลับอู่หลังจากเมาแล้วโดนหัวทิ่มไปข้างหน้าเลย กว่าจะมองตามมันก็ไปไกลแล้วก็คิดว่าเป็นพรรคพวกไอ้คนหวงเมียอย่างไม่ลืมหูลืมตานั่นแหละ เอ๊ะดวงเป็นอะไรทำไมซวยซ้ำซวยซากนะสงสัยมาก เพื่อนก็แนะให้ไปดูดวงแต่ว่า คุณประเดิมไม่อยากไปไม่ชอบใจตั้งแต่หมอดูตาบอดที่ดูคราวนั้นแล้วอ่ะ พอนึกถึงหมอตาบอดขึ้นมาได้ก็ทำให้นึกย้อนไปถึงคำทำนายของแก แกบอกว่า คุณประเดิมจะสิ้นเนื้อประดาตัวเดือดร้อนเพราะกรรมที่ทำเอาไว้ เสร็จแล้วก็เลยทำให้แกตัดสินใจชวนเพื่อนไปหาหมอดูสักคนเพื่อนก็พาไป หมอก็ทำนายว่า คุณประเดิมกำลังเดือดร้อนเพราะแรงกรรมที่ทำไว้ จะพ้นจากความเดือดร้อนก็ต่อเมื่อคนนั้นอโหสิกรรมให้ ก็นึกถึงกระเทยที่เคยเกี่ยวข้องด้วยตอนช่วงวัยรุ่น ก่อนที่จะทำงานอู่เขาอยู่ตลาดที่ต่างจังหวัดขายข้าวมันไก่นะกระเทยคนนี้นะ เขาก็ชอบคุณประเดิมมาก คุณประเดิมก็เลยขอให้เขาส่งให้เรียนซ่อมวิทยุโทรทัศน์เขาก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือนเป็นค่าเรียน ค่ากินแล้วก็ค่าเช่าห้อง คุณประเดิมสัญญากับเขาว่าเรียนจบมีงานทำแล้วจะใช้เงินคืนให้ แต่จริงๆแล้วแกเรียนอยู่ไม่ถึงเดือนก็เพ่นเพราะความขี้เกียจไม่รักดี แต่ว่ากระเทยก็ยังส่งเงินให้ทุกเดือน บางที คุณประเดิมก็เขียนจดหมายไปขอเพิ่ม อ้างว่าจำเป็นต้องใช้ซื้อของเกี่ยวกับการเรียน กระเทยส่งเงินให้ปีเต็มๆความก็แตก เขาก็มาเจอคุณประเดิมทำงานอยู่ที่อู่ ก็รู้ว่า หลอกให้เขาส่งเงินเขาก็ชี้หน้าด่า นะคุณประเดิมอายเพื่อนมากหนีออกหลังอู่เลย ย่ำแย่มากๆก็ ตัดสินใจกลับไปยกมือไหว้ขอโทษเขานะ ขอโทษกระเทยนะเขาก็สะบัดหน้าหนีเขาเกลียดนะ คุณประเดิมก็อ้อนวอนเล่าให้เขาฟังว่าโดนอะไรมาบ้าง ในที่สุดเธอก็ใจอ่อนยอมยกโทษให้ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าชีวิตค่อยดีขึ้นมาบ้าง เข็ดจนวันตายเลยล่ะครับ